เราจะรู้ได้ไงว่าใครรักเราเนี่ยมันเป็นคำถามที่ทุกคนถามใช่ไหม เราบางทีแต่งงานแล้ว5ปี10ปียังไม่แน่ใจเลยว่าคนที่เรานอนอยู่ด้วยนี่รักเราจริงๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเอ่ยถึงศาสนาคริสต์เนี่ย เป็นเรื่องประจำเลยที่คนจะถามว่าแล้วเรารู้ได้ไงว่าพระเจ้ามีจริงพระเจ้ารักเราจริงๆแต่เราไม่เคยสงสัยเลยว่าคนที่เรานอนอยู่ด้วยหรือคบอยู่ด้วยนี่รักเราจริงๆหรือเปล่า แต่พระคัมภีร์บอกว่า เราจะรู้ว่าคนเนี่ยมีใครที่รักเราเนี่ยเราจะรู้ว่าเขารักเราเพราะว่าเขายอมเสียสละ คือราคาสูงที่สุดของความรักคือยอมเสียชีวิต แต่พอเราบอกว่าพระเยซูตายแทนเรานี้คนบอกเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับความรัก มันเกี่ยวแน่นอนอยู่แล้วเกี่ยว 100% ใครที่ยอมติดคุกแทนเรามีไหมไม่มีพระเยซูไปตกนรกแทนเรานรกคือคุกที่ร้ายที่สุดในโลกนี้ในจักรวาลนี้ แปลว่าอะไรตายแทนเราตกนรกแทนเราคือเราสมควรเพราะว่าบาปของเราสมควรที่จะถูกปรับโทษ และไม่มีใครช่วยเราได้พระเยซูเนี่ยทำไมท่านจ่ายแทนเราได้เพราะว่าท่านเป็นพระเจ้าที่สร้างจักรวาล ไร้ตำหนิและมาเกิดจากผู้หญิงพรหมจรรย์คือเชื้อสายไม่ได้มาจากแอดัมกับเอวาไม่ได้มีบาปของแอดัมกับเอวาและก็ไม่มีบาปของท่านเองคือใช้ชีวิตอยู่30กว่าปีเนี่ย ไม่เคยทำบาปศัตรูของท่านก็จับผิดท่านไม่ได้ แสดงว่าท่านประเสริฐไร้ตำหนิไม่มีบาปแสดงว่าท่านคือมหาเศรษฐีฝ่ายวิญญาณสามารถที่จะชดใช้เวรกรรมของมนุษย์ ทั้งปวงได้ นี่คือความรัก ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่แค่มีคนมาจูบแก้มเราแล้วบอกว่ารักเรา ใช่ไหมไม่ใช่แค่บอกว่าเราต้องเชื่อว่าเขารักแต่ว่าไม่มีหลักฐาน ก็นี่คือพระเจ้าเสียสละชีวิตใจ ชดใช้กรรมคือค่าหนี้ของบาปเนี่ยจ่ายให้เรา และก็ดูแลเราด้วยหลังจากนั้นดูแลยังไงคือพอเราเริ่มอ่านพระคัมภีร์และอธิษฐานเนี่ยเราจะเห็นว่าคริสเตียนเนี่ยมักจะได้คำตอบง่ายๆเร็วๆ ทำไมมันมาอย่างนี้ มันจะมาเพื่อชีวิตเราครอบครัวเราและทั้งประเทศเลยจะเห็นว่าพระเยซูเนี่ยไม่ใช่แค่ดีกับเราแต่ดีกับครอบครัวแล้วก็ดีกับประเทศ ประเทศไหนที่ยกย่องพระเยซูเนี่ยเคารพพระเยซูเราจะเห็นว่าสาปแช่งมันจะออก จะละลายออกไปจากแผ่นดิน ท่านไม่ได้แคร์ว่าอยู่ไปสร้างศาสนาอะไรเพราะว่าก่อนศาสนาเนี่ยพระเจ้าสร้างมนุษย์ มนุษย์เองสร้างศาสนาแต่พระเจ้าเนี่ยไม่ได้สร้างศาสนาพระเจ้าส่ง จดหมายแห่งความรักเนี่ยมา มาเล่มเดียว คือพระคัมภีร์ ใครที่รักเราก็ต้องคุยกับเรา ใครที่บอกว่ารักเราแต่ไม่เคยตอบเท็กซ์ไม่เคยรับโทรศัพท์ไม่เคยคุยกับเราก็ไม่ใช่ความรักอันนี้ก็เป็นอีกหลักฐานอีกอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการรู้ว่าพระเจ้าองค์ไหนที่รักเรามนุษย์มากที่สุดเนี่ยเราต้องดูว่าหนังสือเล่มไหนที่กระจายไปมากที่สุดที่ได้ถูกแปลมากที่สุดตั้ง 5,000 ภาษาแล้วตอนนี้ เล่มไหน มีเล่มเดียวครับ อันดับหนึ่งในโลกนี้ และไม่ใช่อันดับหนึ่งปีนี้อันดับหนึ่งปีที่แล้ว100ปีที่แล้ว 2,000 ปีที่แล้วอันดับหนึ่งคือมีเล่มเดียวพระคัมภีร์ พอผมรับเชื่อเนี่ยชีวิตก็เปลี่ยนไปผมก็เลยรู้สึกความรักของพระองค์เพราะฉะนั้นโอเคตอบง่ายๆรู้ได้ไงว่าพระเจ้ารักเรา คุณต้องพิสูจน์เองคุณต้องชิมเองเหมือนว่าคุณจะไปเชื่อได้ไงว่าใครรักคุณจริงๆคุณก็อาจจะต้องออกไป dating พอแต่งงานคุณก็จะเข้าใจถึงความรักมากขึ้นเราต้องมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าผ่านพระเยซูคริสต์ทำยังไงก็คืออธิษฐานบอกว่าพระเจ้าลูกขอกลับใจ นะให้คนไทยพูดอย่างนี้เลยง่ายๆตอนนี้เลยอ่ะฟังวิดีโอเนี่ยพูดอย่างนี้เลย พระบิดาพระเจ้า ลูกขอกลับใจที่ลูกเข้าใจผิดแล้วก็ทำบาป และชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์และเวรกรรมเนี่ยขอให้พระเจ้าแก้ปัญหานี้ให้กับลูก โดยผ่านพระเยซูคริสต์ ลูกวันนี้ขอเปิดใจและก็ ต้องการต้อนรับพระเยซูเข้ามาในใจ วันนี้ลูกเชื่อว่า พระเจ้าส่งพระบุตร พระเยซูคริสต์ มาชดใช้บาปและก็ตายบนไม้กางเขน แทนลูก และลูกเชื่อว่าหลังจาก3 วันพระเจ้าได้ชดใช้ทั้งหมด ในนรก และพระองค์ได้ฟื้นขึ้นมาจากความตายพระองค์ ทรงพระชนคือทรงมีชีวิตอยู่ ขอให้พระองค์เข้ามาเป็นเจ้านายเป็นพระเจ้าเป็นผู้นำของชีวิตลูกจากวันนี้เป็นต้นไป ลูกมอบชีวิตให้กับพระองค์ในนามพระเยซู อาเมน อาเมน สิ่งแรกคือวิญญาณเราจะเปลี่ยน วิญญาณอันนี้เรายังไม่ได้พูดต้องอีกวันหนึ่งวันอื่นเราจะพูดเรื่องนี้ว่าตัวจริงเราเนี่ยไม่ใช่สมองไม่ใช่กายตัวจริงเราคือวิญญาณเพราะว่าตัวจริงอยู่ตรงนี้ ความรักเนี่ยมันจะ เกี่ยวข้องกับตัวจริงของเราวิญญาณของเราฉะนั้นวันนี้เนี่ยพอเราอธิษฐานเนี่ยให้เราเชื่อตรงนี้ว่าวิญญาณเราที่ มีชีวิตนิรันดร์จะไม่เคยตายเนี่ย ที่เคยเต็มไปด้วยความบาปพระเจ้าได้ล้างแล้วด้วยพระโลหิตแล้วเราจะเปลี่ยนไป และพอเราเปลี่ยนเนี่ยเราก็ต้อง เริ่มมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าต้องคุยกัน คุยกันก็คือต้องฟังพระเจ้า ฟังพระคัมภีร์อ่านพระคัมภีร์ พอคุณรับเชื่อพระเยซูนะเป็นคริสเตียนคุณคุยตามภาษาไทยภาษาลาวภาษายวนอะไรก็ได้คุยเลยพระเจ้าเข้าใจหมด พระเจ้าที่อยู่เหนือสูงสุด ได้เป็นพ่อของเรา นี่คือความรักที่พระเจ้าไม่ได้ทิ้งเราเราทิ้งพระเจ้าเราปฏิเสธพระเจ้าเราหนีไปเราไปทำบาปทำผิด แต่พระเจ้าไม่ได้ทิ้งเรา ด้วยพระเยซูคริสต์ด้วยความรักของพระเยซูคริสต์ สิ่งนี้จบ เราเริ่มต้นใหม่เป็นลูกพระเจ้า เอเมนนะอันนี้คำตอบยาวๆ แต่ว่าหวังว่าคนไทยพอรับได้ บางทีศัพท์ผมสำเนียงผมไม่คล่องไม่ถูกต้อง วันหนึ่งถ้าผมกลับไปอยู่เมืองไทยนานกว่า 2-3 อาทิตย์เนี่ยภาษามันจะไล่ออกมาดีกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่เมืองนอกนะ ขออภัย บางทีเพี้ยนๆถ้าอดทนฟังผมได้เนี่ย ผมก็อยากจะตอบช่วยคนไทยอีกมากมายนะครับ โอเค และเราจะจัดทัวร์มาเมืองไทยนะ เดี๋ยวสึก November เดือน 11 เนี่ย เดี๋ยวเราจะกลับมาเมืองไทย ถ้ามีโบสถ์ไหนอยากจะชวนเราไปนมัสการด้วยหรือว่าไปเทศเนี่ย November เดือน 11 เดี๋ยวผมจะกลับไปเมืองไทย ผมจะพยายามไปทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ แล้วก็จะพาผู้เชื่อมาชมประเทศเราว่าประเทศเราดีขนาดไหน เรามีประเทศที่ดีที่สุดในโลกนี้ ดีที่สุดคนสุภาพที่สุด nice ที่สุด อาหารอร่อยที่สุด อากาศดีที่สุด เราดีที่สุด